โตคิมมี่โต เบาๆค่ะ เดี๋ยวแม่จะทำข้าวให้เด็กๆแล้วนะคะ ทำข้าวให้เด็กๆเดี๋ยวค่ะรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำอาหารให้พวกคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะทำอาหารให้คุณเขานะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะทำอาหารนะคะ อาหารให้คุณนะคะ นี่ อาหารให้คุณก่อน เข้ากันไหม ต้องให้เข้ากัน <laughs> พี่จีไม่กินนะสิพี่จีอะ นมอยู่ไหนคะนมเดี๋ยวไปเอานมก่อนนะคะนมนี่ได้แล้วนะคะใส่นมแล้วใส่นมแล้ว เด็กๆพร้อมหรือยังลูก เขาก็จะแบบ เด็กๆเขาก็จะลุมถึงเรานะทีนี้นะ เด็กๆก็จะลุมถึงอีแม่เนี่ยแบบที่นี่ เฮ็ดจังไดเนาะแบบนี้ ถือทีละถ้วยเลยนะ เงียบไว้เงียบไว้ อย่าเพิ่งให้รู้ตัวนะอย่าเพิ่งให้รู้ตัวนะ อย่าเพิ่งให้รู้ตัวนะทุกคนอย่าเพิ่งให้รู้ตัวนะไม่งั้นจะลุมถึงเรานะ ไม่งั้นจะลุมถึงเรานะ <laughs> เดี๋ยวคอยดูนะพอวางเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเรียกนะเราจะเรียกให้เขามากินพร้อมกันดูซิเขาจะเข้าถูกมุมไหม เขาจะเข้าถูกมุมหรือไม่ ปกติแม่จะให้กินถ้วยเดียวกันนะวันนี้เราจะแยกถ้วยนะทุกคนวันนี้แม่มีโอกาสไปซื้อถ้วยอาหารมานะ แยกถ้วยแล้วนะดูซิว่าจะเป็นยังไงนะ เด็กๆเด็กๆค่ะ กินนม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 เร็ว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 กินนมกินนมกินนมชั่ว กินนมกินนมนี่ค่ะนมอยู่นี่ค่ะหนูเห็นถ้วยไหมลูก นมอยู่นี่นมอยู่นี่ เอาเลยค่ะเอาเลยคนละถ้วยนะคะ คนละถ้วยค่ะลูกคนละถ้วยค่ะถ้วยนี้ค่ะ ถ้วยนี้ค่ะ มีเห็นไหมเนี่ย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  หนูจะเดินข้ามไปไหนลูกอย่า เร็ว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  เร็วค่ะเร็วค่ะเร็วค่ะ เฮ้ยมันกินมั่วว่ะ <laughs> เจ๊คนนี้เนี่ยดูที่เหยียบนมเปียกหมดเลยนะคะทุกคนขานี่นะฮะ น้องเหยียบนมนะ น้องมั่วยิ่งไปเลย <laughs> ไปกินถ้วยเดียวกันคือเก่ามาที่นี่อ๋อ นี่ยังวะ ยังไม่ชินกับการแยกถ้วยเหรอลูกหนูขาแม่ให้หนูคนละถ้วยลูกมา มาค่ะมาค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะมาลูกมา อันนี้ค่ะนี่ค่ะอ่ะพี่จีอ่ะลูกอ่ะ คนละถ้วยไปลูกถ้วยนั้นหมดแล้วมากินถ้วยนี้ <laughs> กินแต่นมกันนะกินแต่นม <laughs> อาหารไม่กินเลยลูก โอ้ยสู่ ลูกฉัน ทำไมลูกเป็นอย่างนั้นล่ะลูกมาทางนี้ค่ะมาทางนี้มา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  มาทางนี้ค่ะมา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 อย่าเหยียบนมนะคะลูกมันจะหกนะคะอ่ะค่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 ะข้าวหอมค่ะกินค่ะลูกกินค่ะกินเลยค่ะกินเลยลูกกินเลยครับ พี่จีมาเอาถ้วยใหม่ดิลูกมาพี่จีมา อ่ะพี่จีมาเอาถ้วยนี้ก็ได้มา อ่ะใครจะเอาถ้วยไหนก็เอาลูกอ่ะ แม่เติมนมให้ค่ะเดี๋ยวหมดแล้วเดี๋ยวแม่เติมนมให้นะคะ กินด้วยกันก็ได้ค่ะ โอ้ อ่ะเดี๋ยวแม่จ๋าเติมนมให้นะคะ กินเลยลูกกินเลยพี่จีกินเลยลูก
แล้วพี่จีโดนน้องแย่งหมดเลยครับแม่จ๋าครับ น้องแย่งผมอ่ะ น้องแย่งผมทุกถ้วยทุกถ้วยเลยอ่ะ กินถ้วยไหนน้องก็แย่งหมดเลยอ่ะ
น่ะลูก กินถ้วยไหนน้องก็แย่งอ่ะลูก ฉันละงง <laughs> เป็นงง เป็นงงงงง